เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิป Killing Floor สอง ในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากคำขอของสมาชิก หนึ่งท่านนะครับ ที่ขอเข้ามาว่าขอให้รีวิวปืนของหมอทุกกระบอก ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ จนกระทั่งผมมานึกออกแล้ว ก็คือ ผมจะทำเป็นมินิรีวิวแล้วกันนะครับ ก็คือผมจะใช้ด่านทดสอบ ใช้ในการทดสอบปืนให้ดูนะครับ แล้วผมก็จะพูดภาพรวมของปืนแต่ละกระบอกเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราก็อยู่กันกับอาชีพหมอนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ปืนเริ่มต้นก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาปืนเอาไปไหนหมดละ <laughs> ผมเอาปืนพกหมอกลับมาก่อน เมื่อกี้อ่ะนะยิงเราไปน่าจะได้ละ ไม่มา เฮ้ทำไงดีเนี่ย อันนี้ปะโอเค อันนี้แหละ หยิบมา โอเคครับ เรามาเริ่มต้นที่ปืนนี้กันก่อนเลยนะครับ เอช เอ็ม Tech หนึ่งศูนย์หนึ่ง Pistol นะครับ ปืนพกหมอปืนนี้นะครับ เป็นปืนพก เป็นอาวุธที่เบาที่สุดในเกมนะครับผม ปืนพกเริ่มต้น เก้า มอมอ นี่ยังยิงได้แรงกว่าอีกนะครับ ซึ่ง <laughs> เอาจริงๆนะครับผม แต่ว่าข้อดีของปืนพกหมอเนี่ยคือเราสามารถถือกระสุนได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเก็บแมกกาซีนเห็นไหมครับ เราจะมี สิบห้า กับ สองร้อยสี่สิบ กันเลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่ปืนพก เก้า มอมอ จะมีแค่ สิบห้า กับ เจ็ดสิบห้า นะครับ ซึ่งต่างกันเยอะมากๆเลยครับ ซึ่งโอเค ต่อมาในเรื่องของการยิงเรื่อง damage นะครับ ที่ผมบอกว่ามันเบาเนี่ย มันก็ไม่ได้เบาจนน่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะครับ ความสามารถของมันยังอยู่ในระดับที่ยิงหัว พวก monster เริ่มต้นได้นะครับ ผมเห็นไหมครับ มันสามารถยิงนัดเดียวหัวแตกได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะอ่านี่ก็คือความยากระดับ Hell on Earth นะครับผม ก็ยังสามารถที่จะ headshot ศัตรูได้ภายในนัดเดียวนะครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาตอนที่เจอกับ อ่าตัวใหญ่นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้านัดนะครับผมแบบเน้นๆ ประมาณ เก้า นัด เก้า นัด สิบ นัดนี่แหละ อ่าเดี๋ยวผมจะลองปืนพก เก้า มอมอ ดูนะครับว่ามันเท่าไหร่ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปืนพก เก้า มอมอ ใช้แค่ ห้า นัดเท่านั้นนะครับผม ในขณะที่ปืนพกนี้ใช้ เก้า นัดนะครับผม ซึ่งบอกแล้วนะครับว่าประสิทธิภาพในการยิงของมันเนี่ย บอกเลยว่ามันน้อย น้อยมากๆครับผม เป็นอาวุธที่เบาที่สุดในเกมนะครับ แต่ข้อดีคือมันยังสามารถที่จะใช้ยิงพวกตัวเริ่มต้นเนี่ย ให้หัวแตกได้นั่นเองนะครับ แต่พอเวลาเริ่มเจอกับ monster ที่ถึกขึ้นมานะครับ อย่างเริ่ม อ่า Rockman เนี่ย เราจะยิงหัวมันไม่ค่อยตายแล้ว แต่ Rockman มันยิงถังนี่นะใช่ไหมอ่ะยิงถังก็ยังตายอยู่นะครับ อ่า โอเค มันก็จะประมาณนี้นะครับผม ซึ่ง พูดก็พูดนะครับว่ามันเป็นปืนที่เบามากๆนะครับ เราควรต้นเกมเนี่ย กระสุนปืนนี้แทบจะไม่ต้องซื้อเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าผมคนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ยิงนะครับผมปืนนี้ พอเวลาซื้อมาต้นเกมเนี่ย ผมเน้นทุบเอาหรือไม่ก็เจอตัวเล็กก็ยิงแบบ อ่า เน้นๆนะครับ clear shot โป๊ะ สมมติว่ามีตัวเล็กมาก็เล็งยิงดีๆนะครับผม ถ้าเอามายิงแบบเนี้ย ผมว่า <laughs> เปลืองนะครับ ผมเปลืองกระสุน โอเค เอาเป็นว่าปืนพกนี้นะครับผมมัน เรารีบๆเก็บตังค์แล้วก็ซื้อเป็นปืนพก เอส เอ็ม เออขออภัยครับ รีบซื้อเป็นตัวปืนกล SMG เลยจะดีกว่านะครับ โอเค ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ก็มาดูกันที่การฮิวนะครับ ซึ่งในโหมดนี้ไม่มีเพื่อนนะครับผม ซึ่งผมจะไม่สามารถที่จะฮิวให้ดูได้นั่นเองนะครับ แต่ว่า โอเค ปืนพกนะครับผม มันจะสามารถฮิวได้สองครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะกดฮิว มันจะใช้ทีละห้าสิบ dart นะครับ ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมครับ แล้วมันก็ใช้เวลาในการ reload ค่อนข้างนานนะครับ ซึ่งในการฮิวนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นการฮิวระดับเริ่มต้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งฮิวไม่ได้เยอะมากนะครับ แถมรีช้าด้วย ก็อย่างที่บอกนะครับว่าปืนพกนี้มันเป็นปืนที่เริ่มต้นจริงๆนะครับ ซึ่งผมขอไม่ให้คะแนนแล้วกันนะครับผม เอาเป็นว่าปืนพกเนี่ย ใช้ชั่วคราวได้นะครับผม แต่ว่าถ้าดีๆแล้วรีบซื้อ ปืนกลตัวนี้มาใช้ จะดีที่สุดครับผม โอเค เราก็มาพูดถึงปืนกลตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือ เอช เอ็ม Tech สองศูนย์หนึ่ง SMG นะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็ลืมบอกไปผมใช้สกิลฝั่งซ้ายหมดนะครับ จึงทำให้ปืนนี้ผมมี สี่สิบ นัดนะครับ ซึ่ง damage นะครับผม damage ของปืนนี้แรง เท่าๆกับปืนพกเมื่อกี้นะครับผม แรงเท่าๆกันเลย แต่ข้อดีคือมันยิงได้รัวกว่า เพราะมันเป็นปืนกลนะครับ โอเค ข้อดีของมันก็คือมันยิงได้รัวนั่นแหละครับ อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องการฮิวนะครับผม ตอนนี้เรามี Healing Dart หนึ่งร้อยนะครับ ยิงไปปึ๊ก โอเค จะสังเกตเห็นได้ว่าปืนนี้จะใช้ Healing Dart อยู่ที่ สี่สิบ นะครับ โอเค เราก็จะฮิวได้เร็วขึ้นกว่าปืนเมื่อกี้ นิดหนึ่งนะครับผม ฮิวได้ดีกว่า ซึ่งแน่นอนว่าตอนต้นเกมนะครับ ช่วง wave สอง wave สามเนี่ย เราควรซื้อปืนนี้มาได้แล้วนะครับ เพราะมันจะช่วยในการฮิวได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วปืนนี้ก็จะช้า <laughs> ปืนนี้ก็จะสามารถใช้ได้ยาวเลยครับผม มา มาลองดูประสิทธิภาพในการยิงกันนิดหนึ่งครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็สามารถยิงนัดเดียวหัวแตกได้ คล้ายกับปืนพกเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกนี้ก็จะถึกขึ้นมานิดนึงก็ต้องยิงย้ำๆหน่อย ยิงตัวอ้วน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม เป็นปืนที่เหมาะสำหรับยิงพวกตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้ ในเรื่องของการฮิวผมก็ รู้สึกว่าถ้าเป็นช่วงต้นเกมนะครับ ไงใช้ปืนเนี้ยดีแน่นอน มันแบบว่าไงอ่ะ มันฮิวดีกว่าปืนพกอะครับ เอางี้ <laughs> รีบๆซื้อปืนนี้ให้ได้นะครับ ตอน wave สอง wave สาม แล้วเราจะสามารถใช้ปืนเนี้ย ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะมีตังค์ซื้อปืนหลักของเรานั่นเองนะครับผม โอเค มาดูที่ปืนต่อไปกันครับ โอเค เอช เอ็ม Tech สามศูนย์หนึ่ง นะครับผม shotgun ซึ่งปืนลูกซองตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นลูกซองที่ ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผม อ่า มันจะดีในด้านของ การทำ damage นะครับผมถ้าเราเล่นหมอ เพราะว่ามันเป็นปืนลูกซองที่ยิงได้ แบบไม่ต้องชักนั่นเองนะครับผม คือมันยิงได้เร็วมากๆครับ แต่ข้อดี แล้วอ่าหมายถึงว่าข้อดีของมันนะครับ ก็คือมันสามารถยิงได้ล้วนเองครับปึ้ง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 เล็งได้ โอเค ประสิทธิภาพในการ heal นะครับผมก็ใช้ Healing Dart อยู่ที่ สี่สิบ เหมือนกันนะครับ ทำให้ heal ต่อเนื่องได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม พอๆกับปืน เมื่อสักครู่นี้นะครับผม ซึ่งถ้าส่วนตัวผมนะครับ ถ้าคุณเล่น เล่นหมอนะครับผม โดยที่ไม่เน้น อ่า หมายถึงว่าไง เราเล่นหมอ damage นะครับ ปืนเนี่ยเหมาะเลย เพราะว่ามัน มันยิงได้สะใจมากๆครับผม ผมไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงนิดนึงนะครับ ผมไม่รู้คุณผู้ชมได้ยินเสียงกันประมาณไหนนะครับ เพราะว่า โอเค เดี๋ยวเพิ่มอีกนะ คือผมก็ไม่ค่อยกล้าเพิ่มเสียงเยอะเกินไปครับ ไม่ฉะนั้นเดี๋ยวเวลาอัดมาเนี่ย เสียงเกมมันจะกลบเสียงผมนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค เอาเป็นว่าลูกซองตัวนี้นะครับผมเหมาะสำหรับ การเล่นเป็นหมอ damage นั่นเองนะครับผม อาจจะยิงออกมาให้หมดแล้ว เอ้ยไม่ออก อันนี้นี่ เพราะมันสามารถที่จะแบบ โอ้ย เด็กโวยวาย โทษทีนะครับผม ทำใจนะครับ นี่ครับ มันค่อนข้างไปทางหมอ damage มากกว่านะครับ ปืนนี้ในความคิดผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับประสิทธิภาพในการ heal ก็อย่างที่บอกนะครับ มัน heal ใช้ทีละ สี่สิบ Healing Dart ครับ การ heal อาจจะไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ครับผม โอเค มาดูที่ปืนต่อไปกันเลยครับ เราได้อะไรมา โอ้โห จริงๆผมอยากได้กระบองฮิวอะไรอย่างงี้ก่อนนะ ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวมาพูดถึง ฮีโมโกลบินนะครับผม ฮีโมโกลบินนะครับผมทำคลิปอธิบายแบบละเอียดยิบไว้แล้วนะครับ ในช่องนี้ก็ไปลองหาดูกันนะครับ เพราะปืนนี้มันจะเป็นปืนที่เน้นการทำ debuff นะครับ มาเดี๋ยวผมจะลองให้ดูสักตัวหนึ่งเลื่อยนะกัน เห็นชัดๆ นี่คือเลื่อยตอนปกตินะครับ แล้วเดี๋ยวดูตอนที่มันโดนฮีโมโกลบินนะครับ ปึ๊บ อ่า มันจะเริ่มแบบเดินช้ามากเลยนะ ช่วงนี้เลื่อยจะอ่อนแอมากๆนะครับผม debuff ทำให้มอนวิ่งช้าลง ตีช้าลง เรายิงมันแรงขึ้นนะครับผม ดีมากๆนะครับสำหรับปืนนี้ และในด้านของการ heal นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งปืนที่ heal ได้ดีระดับต้นๆของเกมเลยนะครับ ในการ heal หนึ่งครั้งใช้ Healing Dart อยู่ที่ สามสิบ ครับผม จึงทำให้ปืนนี้สามารถ heal ได้ต่อเนื่องประมาณหนึ่งเลยนะครับผม ถ้าเราเลี้ยงดีๆเนี่ย เราจะสามารถ heal ได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ จึ๊ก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  จึ๊กจึ๊กจึ๊กอยู่งี้นะครับผม แล้วมัน heal ได้แรงด้วยนะครับปืนนี้ <laughs> โอเคครับผมสำหรับสรรพคุณยังไงแนะนำให้ดูวิดีโอย้อนหลังของผมนะครับผม เพราะว่าผมพูดถึงเรื่องนี้ไปละเอียดมากๆเลยครับผม โอเค มาดูสำหรับปืนนี้มันบ้างครับ เอช เอ็ม Tech สี่ศูนย์หนึ่ง Assault Rifle นะครับ อันนี้ถ้าใครที่เริ่มเล่นหมอใหม่ๆนะครับ ผมก็แนะนำปืนนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเล่นค่อนข้างง่ายนะครับ เป็นปืนกลดีๆนี่เองนะครับผม แล้วก็คือเป็นปืนที่ใช้ได้จนจบจบเกมเลยนะครับ เดี๋ยวผมสปอนพวกลูกน้องมา โอเค คือมันยิงต่อสู้ได้ สู้ตัวเล็กได้นะครับผมยิง แต่ว่าอาจจะ damage สู้ยิงพวกตัวใหญ่ๆไม่ได้นะครับผม แต่ว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยก็คือแบบถือไว้แล้วอุ่นใจนะครับผมเนี่ยมันยิงได้ค่อนข้างดีนะ โอเค ใครที่เล่นแนะนำใครที่ <laughs> ใครที่เล่นปืนนี้นะครับ ก็แนะนำให้กดนั่งก่อนนะครับ แล้วก็กดยิงกระสุนจะเกาะกลุ่มได้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมลองทดสอบไปดู ผมจะยิงแบบทีละสองสามนัดนะครับ เห็นไหมครับมันจะค่อนข้างดีดนะครับปืนนี้ถ้าเรายืน ถ้าเรายืนยิง แต่ถ้าเรานั่งยิงเนี่ยกระสุนมันจะแบบค่อนข้างเกาะกลุ่มกว่านะครับผม โอเคสำหรับเนื้อสำ <laughs> สำหรับเนื้อเรื่องด้วยนะสำหรับการฮิลนะครับผม ปืนนี้ใช้ Healing Dart อยู่ที่ สามสิบ คล้ายๆกับ ฮีโมโกลบินนะครับ ใช้เท่ากันเลยครับผม ใช้ที่ สามสิบ จึงทำให้เราสามารถเลี้ยงการยิงแบบต่อเลี้ยง เลี้ยงการฮิลแบบต่อเนื่องได้นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ย มันจะฮิวได้ต่อเนื่องนั่นเองนะครับผม แต่ข้อเท็จจริงก็คือปืนฮีโมโกลบินนะครับ จะรีเลือดได้ทีละ ยี่สิบ หน่วยนะครับ แต่ว่าเขาใช้ Healing Dart เท่ากัน แต่ปืน Assault Rifle จะฮิวขึ้นทีละสิบ สิบห้า หน่วยนะครับผม แต่จะใช้ Healing Dart เท่ากัน ซึ่งพูดตามตรงก็คือในด้านการฮิวปืนนี้จะฮิวได้แรงกว่านิดหน่อยครับผม แต่ว่าถ้าความง่ายในการเล่นผมแนะนำปืนนี้นะครับ เล่นสนุกกว่าเยอะเลยครับ ถ้าเป็นรีวิวครับปืนนี้ก็เอาไปสิบเต็มสิบแน่นอนนะครับผม <laughs> โอเค มาดูที่อาวุธต่อไปกันครับ เราจะได้อะไรมาอ๋อโอเค อันนี้เป็นปืนกลหมอนะครับผมที่ผมมองว่ามันเป็นปืนที่โคตรโกงปืนหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าราคามัน สองพัน โคตรโกงตรงไม่ได้เป็นเรื่องการยิงนะครับผม คือการยิงเนี่ย อ่ะ มันยิงไม่ค่อยมันนะครับ เสียงมันไม่ค่อยสนุก แล้วกระสุนมันก็แบบ คือมันยิงไม่ค่อยสนุกนะครับ ในความคิดผม แต่มันยิงได้นะ มันเอามาเอามาทำ damage ได้ประมาณนึง เรามาลองทดสอบการยิงกันก่อน ปึ๊บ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 ถ้าเราเล็งหัวเนี่ย มันมันก็ยิงหัวแตกนะครับ ปืนนี้ก็ค่อนข้างแรงเหมือนกัน แต่ว่ามันลั่นช้ามากเลย มันอาจจะแบบไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าที่เด็ดของปืนนี้นะครับผมก็คือเนี่ยครับกระสุนลูกระเบิดฮิวนะครับ ปกติหมอจะมีระเบิดฮิวอยู่ที่ห้านัดนะครับ แต่ถ้าเราเอาปืนนี้มานะครับ เราจะมีลูกระเบิดฮิวเพิ่มอีกเพียบเลยครับผม และลูกระเบิดฮิวนะครับ อย่างที่เรารู้ๆกันก็คือมันสามารถฮิวพร้อมกับทำ damage ได้ในทันทีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ ประสิทธิภาพในการฮิวของปืนเนี้ย บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองให้มันมาลุมนะครับ แล้วผมจะยิงระเบิดฮิว อ่ะ สักประมาณนี้แล้วกัน ชึก คือข้อดีของระเบิดฮิวที่ผมชอบมากๆเลยครับ คือมันทำให้พวกมอนเนี่ย ที่ตีๆอยู่เนี่ยมันจะหยุดหมดเลยนะครับ มันจะหยุดอยู่นิ่งๆอย่างนั้นเลยนะครับ ผมเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ คือคือแบบหลายที่อ่ะผมเอาตัวขาวมา มันจะชอบจับเรานะเราจะเดินไม่ได้ เราเดินไม่ได้ปุ๊บเราแค่ยิงนี่ลงมาปุ๊บมันจะหยุดโจมตีหมดเลยครับนี่เป็นข้อดีของระเบิดฮิวครับ แล้ว เวลาเรายิงระเบิดฮิวนะครับ เราจะได้ buff ด้วยนะครับ สังเกตจากทางด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ ตรงหลอดเลือด ผมจะได้ อ่าฮิวด้วยหมายถึงว่าได้ buff ด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนก็ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งปืนที่ดีมากๆเลยครับผม แต่ว่าต้องใช้ตังในการเก็บ เก็บตังในการซื้อปืนนี้นะครับผมเก็บตังค่อนข้างเยอะเลยครับ สองพัน แต่ว่าส่วนตัวผมเอามาเฉพาะยิงระเบิดฮิวเนี่ยแหละครับผม อาจจะยิงกระสุนธรรมดาบ้าง เวลาเจอพวก ตัวล่องหนหรือว่าแมงสาบนั่นเองนะครับ โอเค อาวุธต่อไปไม่ขึ้นแล้วครับผม ทีนี้ผมต้อง จบเวฟแล้วก็มาซื้อปืนนะครับ เดี๋ยวเรา รอสักครู่นะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ซื้อกระบองฮิว ปืน พ่นฮิวนะครับ แล้วก็สไนฮิวนะครับ ซึ่งปืนของของหมอเนี่ย มันจะมีปืน ดี แอล ซี ซึ่งผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับ ผมไม่มี แล้วก็ปืนนี้ เอช อาร์ จี Vampire นะครับผม ผมพูดตรงๆตรงนี้เลยนะครับ ว่าผมเล่นไม่เป็นครับ แล้วผม ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบด้วยนะครับผม ยังไงถ้า ท่านใดที่มีความรู้เกี่ยวกับปืน Vampire นะครับ ผมก็รบกวนเอามาแชร์ด้วยนะครับผม ผมเคยเปิดใจลองเล่นปืนนั้นแล้ว แต่ผมไม่ชอบจริงๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค มาลองที่ปืนนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับ ปืนนี้เป็นปืนที่ผมชอบมากๆ <laughs> ในช่วงนี้นะครับ ใครที่เล่นหมอนะครับ มือใหม่เนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับ ปืนเนี่ย มันเป็นปืนที่เล่นง่าย แล้วก็แบบประสิทธิภาพดีโคตรๆเลยครับแบบ แค่เรายิงใส่ครับ ตายเห็นไหม เนี่ย พอเวลาปกติ เวลาเรากดคลิกซ้ายนะครับผม เราจะทำการยิงสเปรย์ฮิวออกไปนะครับ ซึ่งเพื่อนผมมาเรียกปืนนี้ว่าปืนยาฆ่าหญ้างั้นผมขอเรียกปืนยาฆ่าหญ้าแล้วกันนะครับผมชิ้นนี้ ไอ้ปืนยาฆ่าหญ้าเนี่ยนะครับผม คือ มันดีมากๆเลยครับผม ก็คือเรายิงปกติเนี่ย เรายิงเป็นสเปรย์ออกไปนะครับ ถ้าหากว่าเรายิงใส่เพื่อน เพื่อนจะได้รับการฮิวนะครับ และถ้าคุณเล่นหมอโดยที่ใช้สกิลห้าซ้ายนะครับ ฮิวใส่เพื่อนคุณจะได้เลือดเพิ่มด้วยครับผม แถมคุณฮิวใส่เพื่อนคุณก็ได้ buff ด้วยนะครับผม หมายถึงว่าเรา buff เพื่อนแล้วแล้วเราก็ได้ buff จาก สกิลหมอของเราเองด้วยนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือการยิงเนี่ยมันจะใช้ กระสุนนะครับผมมันจะไม่ได้ยิงฟรีเหมือนกับฮิวปกตินะครับแต่ข้อดีก็คือเวลาเพื่อนกำลังชนลมุนอยู่นะครับผมเพื่อนโดนลุมโจมตีอยู่ สมมติสมมติสมมติ สมมติว่าเพื่อนยืนอยู่ข้างในนะครับผมโดนไอ้พวกเนี้ยลุมโจมตีอยู่ เราสามารถฮิวเพื่อนพร้อมกับโจมตีพวกนี้ไปได้ในเวลาเดียวกันเลยนะครับผมมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับปืนเนี้ย ก็ลองเล่นกันดูนะครับ นอกเหนือจากการฮิวระยะใกล้แล้วนะครับผม อ่าผมลืมบอกไปดะปืนนี้ควรจะเล่นกับพวกด่านที่มันระยะใกล้นะครับผมเพราะว่าระยะการฮิวมันสั้นมากๆนะครับ ถ้าเราเล่นด่านที่เพื่อนยืนกระจุกกันเป็นกลุ่มนะครับปืนนี้นี่คือสุดยอดเลยครับผมปกติผมชอบเล่นปืนนี้คู่กับปืนยิงระเบิดฮิวนะครับ มันจะเป็นหมอฮิวแบบ เอ โอ อี นะครับผมเป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆครับ โอเคครับผมนอกเหนือจากนี้ปืนนี้ยังสามารถฮิวระยะไกลได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่มีกล้องเล็งให้นะครับเราต้องกะระยะเอาเองนะครับ โดยการกด ยิงตรงกลางเหมือนเดิมครับ อ่าเห็นไหมครับมันจะใช้ Healing Dart อยู่ที่ สี่สิบ นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าฮิวช้านะครับถ้าระยะไกลแต่ระยะใกล้นี่สบายมากๆผมกดฉีดค้างได้เลยครับ <laughs> ของดีมากๆครับผมใครที่เล่นหมอใหม่ๆนะครับผมแนะนำให้เล่นปืนนี้นะครับทั้งถูกและดีนะครับ อาจจะไม่ได้ทำ damage ได้ดีมากนะครับแต่ว่ามันเล่นง่ายครับผมผมชอบตรงนี้นั่นแหละครับ โอเคครับผมเป็นปืนที่ดีมากๆเลยครับสำหรับตัว Hit Tower นะครับราคาพันเดียวเท่านั้นนะครับผมลองไปซื้อมาเล่นกันนะครับ มาดูที่ อาวุธต่อมาครับผม Hemocobber ครับ โอเคอันนี้อาจจะดูบ้าบอนิดนึงนะครับผมเหมือนเล่น Berserker นะครับ ซึ่งไอกระบองฮิวเมื่อกี้นะครับผม ถ้าเรากดโจมตีคลิกซ้ายเนี่ย ถ้าตีใส่เพื่อนนะครับผมเพื่อนจะได้รับการฮิวนะครับ อืมมันมันดูบ้าบอใช่ไหมครับแต่มันทำได้จริงนะครับคลิกซ้ายใส่เพื่อนเพื่อนจะได้รับการฮิวนะครับ แล้วถ้าเราคลิกขวานะครับผมคลิกขวาจะเป็นการ อ่าเหมือนระเบิดฮิวครับผมดูนะครับ ปึ๊กเห็นไหมครับมันจะมีฮิวออกรอบตัวผมลองใหม่ มันจะมีฮิวออกรอบตัว ปึ๊กแบบนี้นะครับ ซึ่งฮิวออกรอบตัวนะครับผมมันทำการฮิวเพื่อนทุกคนที่อยู่ในกลุ่มนะครับผมฮิวเราเองด้วยนะครับแต่ถ้าเราฮิวเพื่อนคนเดียวนะครับให้คลิกซ้ายก็ได้ครับมันจะเป็นการฮิวเพื่อน แล้ว อ่ามันจะมีให้เปลี่ยนแม็กด้วยนะครับผมโดยการ มันจะใช้เรียกว่ากระสุนได้ไหมอ่ะ <laughs> เนี่ยครับ เวลาเหลือศูนย์แล้วนะต้องเรากดตัว อาร์ เราจะเปลี่ยนแม็กใหม่นะครับหรือเราจะกดคลิกขวาตีแบบธรรมดาก็ได้ครับ โอเคมันก็จะประมาณนี้นะครับผมผมว่าปกติแล้วเล่นหมอไม่ควรใช้เท่าไหร่นะครับผมอาวุธนี้ถ้าไว้ใช้ขำๆหมด normal hard เนี่ยไม่น่าจะเป็นไรครับ แต่ถ้าเอาไปเล่นแบบ Hell on Earth Suicide นะครับผมเพื่อนอยู่ไกลๆจะฮิวยังไงใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นผมบอก <laughs> ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเหมาะกับ Berserker มากกว่านะครับผมไปซื้ออันเนี้ยมาเล่นโดยเฉพาะคนที่เล่น Berserker แล้วเล่นเลือดสองร้อยนะครับใช้นี่น่าจะคุ้มเลย โอเค ต่อมาเป็นอาวุธสุดท้ายนะครับผมของสายหมอนะครับอย่างที่บอกนะครับผมอาวุธ ดี แอล ซี My Constructor ผมขอข้ามเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อมานะครับ โอเคสำหรับอาวุธของ หมอนะครับผมสไนฮิลนี่ครับคุณผู้ชมมันมีเรื่องนิดนึงครับ แต่ก่อนตอนที่ผม คุยกับเพื่อนนะครับผมที่มาเล่น Killing Floor ใหม่ๆเนี่ยผมก็บอกเพื่อนไปว่า ปืนของหมอเนี่ยมันมีแทบทุกอย่างนะปืนพกปืนกลปืน submachine gun ปืนลูกซองอะไรเงี้ยครับผมระเบิดฮิวยังมีเลยครับ มันขาดแค่สไนฮิลแค่อย่างเดียวครับผมแล้ว ไม่กี่อาทิตย์ต่อมาครับสไนฮิลก็มาจริงๆครับผมปืนนี้ครับ ผมนี่นั่งฮากากเลยมันทำจริงๆด้วยฮอซีน โอเค เอช อาร์ จี Inquisition นะครับผม สำหรับปืนสไนฮิลนะครับมีหลักๆมีสองอย่างนะครับคือฮิลระยะไกลครับ ปึ๊กอันนี้คือการกดยิงฮิลนะครับจะใช้ Healing Dart สูงสุดถึงห้าสิบกันเลยทีเดียวนะครับปึ๊ก แต่ว่าประสิทธิภาพในการฮิลหนึ่งครั้งนะครับผมมันจะ ฮิลได้ทีละสี่สิบหน่วยนะครับผมก็คือเกือบครึ่งหลอดนั่นเองนะครับผมในการฮิลหนึ่งครั้ง ขออภัยนะครับผมผมอยากจะโชว์ตัวอย่างการฮิล เพื่อนให้ดูนะครับผมเพราะว่าปืนนี้อาจจะฮิลยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าในการฮิลเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องเล็งไปที่เพื่อนนะครับผมให้มันขึ้นเขียวๆนะครับผม แล้วก็ทำการกดเล็งนะครับ ถ้าเราไม่เล็งไปที่เพื่อนแล้วเรากดฮิลเลยเนี่ยมันจะเป็นการยิงแบบ manual นะครับผมมันจะไม่ล็อกตามเพื่อนได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผมยกตัวอย่างว่าตรงเนี้ยคือเพื่อนละกันถ้าเราจะฮิลเพื่อนเราต้องลากเมาส์ไปทีนึงก่อนแล้วค่อยกดฮิลนะครับผม ลากเมาส์ไปแล้วค่อยกดฮิล โอเคมันเลย อาจจะไม่ทันใจวัยรุ่นใจร้อนนะครับผมเพราะว่าปืนเนี่ยมันจะฮิลแบบยากกว่าปืนชาวบ้านนิดนึงนะครับผม โอเคทีนี้ การกดยิงคลิกซ้ายปกตินะครับผมจะเป็นการยิงกระสุนเร็วกันออกไปนะครับปึ้ง นี่ครับ คลิกซ้าย ซึ่ง damage ของมันเนี่ยอยู่ในระดับที่สามารถยิงหัวตัวอาร์สได้แตกได้ภายในนัดเดียวเลยนะครับ ชึ่งเห็นไหมครับ แรงมากๆนะครับผม แต่ถามว่ามันสามารถเอามายิงพวกตัวเลื่อยได้ไหม ผมว่า ห้าสิบห้าสิบ นะครับผมเพราะว่า ถ้าเรามายิงเลื่อยนะครับมันจะติด stun ครับผมถ้าเราสแปมกระสุนบ่อยๆเนี่ยเราก็อาจจะฆ่ามันได้นะครับลองดูกันนะครับมันจะติด stun เห็นไหมครับ ยิงอีก อ่าอันนี้ผมเล่นคนเดียวนะครับผมมันเลยแรงนะครับถ้าหากว่าเล่นในโหมด Hell หกคนนะครับไม่แนะนำให้ อ่าขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแล้วกันนะครับว่าอยากจะยิงหรือไม่อยากยิงนะครับแต่ว่า <laughs> มันบอกเลยว่าถ้าเล่นโหมดหกคนมันไม่มันไม่บางแบบนี้แน่นอนครับผมอาจจะต้องใช้ประมาณ สี่ห้า นัดเลยนะครับ โอเคทีนี้ ปืนสไนฮิลนะครับผม การกดยิงลองนะครับ นี่ ถ้าเราเล็งหัวนะครับผมจะสามารถฆ่ามอนได้เลยนะครับ เพราะว่ามันแรงมากๆครับผมทีนี้ผมให้ลองดูตัวแมงสาบนะครับ อันนี้ผมจะกดยิงฮิวใส่นะครับ นัดเดียวนี่กระจุยเลยนะครับผมตัวล่องหนนะ เห็นไหมครับแป๊บแป๊บแป๊บ นี่ครับ อันนี้คือกดยิงฮิวเท่านั้นนะครับผม ต้องบอกเลยว่ากระสุนฮิวของสไนมันแรงมากๆนะครับ พวกมอนเริ่มต้นผมลองให้ทีละตัวเลย ถ้าเราเล็งหัวนะครับ ชึ่ง เอา เอออยู่นิ่งๆก่อนเพื่อน อยู่ไม่นิ่งเลย นี่ครับ อันนี้คือกดเล็งฮิวใส่นะครับ กระสุนฮิวใส่ แรงมากๆครับ ไอตัวนี้ผมว่ามันคงไม่เป็นไร น่าจะหัวทิ่มไม่ใช่ โป๊ะ นั่นไง แต่ไม่ตาย ไอตัวนี้ต้องโดน ยิงอย่างนี้ <laughs> โอเค แม้แต่ตัวดาบนะครับ เจอกระสุนฮิวถ้ายิงใส่หัวก็ตายนะครับ เห็นไหมครับ คือเราไม่ต้องเสียกระสุนสักนัดแหละ ยิงแค่กระสุนฮิวเนี่ย ก็สามารถที่จะฆ่าพวก monster ระดับเริ่มต้นได้เลยนะครับ หรือเรายิงหัวไม่แม่น เรายิงใส่ตัวสักสองนัด มันก็ตายเหมือนกันนะครับผม เพราะว่ามันจะโดน อ่า คือกระสุนเนี่ยตอนยิงไปใส่เนี่ยมันก็แรงอยู่แล้ว มันยังมี damage พิษอีกด้วยนะครับผม เล่ามาซะยืดยาวเลยสมัยทำไมปืนนี้มันพิเศษกว่าชาวบ้านครับ ไซเลนอะไรไซเลนไซเลนนี่อาจจะไม่ตายนะครับที่จำได้ ตายไหม ไม่ตาย เพราะฉะนั้นต้อง คลิกซ้ายให้เข้าไป โอเค ก็ในความคิดผมนะครับผมสไนฮิลเนี่ย ฆ่าได้ดีสุดก็ไอเนี่ย ล็อกแมนยิงไม่โดน เปรี้ยง <laughs> ถ้าตัวที่สูงมากกว่านี้อย่างพวก Quarter Pound เนี่ยผมว่าน่าจะยิงแบบ ไม่ค่อยได้นะครับ อาจจะต้องใช้หลายนัดนิดนึงครับ อ่ะสองนัด โอเค ในโหมดโซโล่ โอเค ย้ำอีกทีนะครับผมสไนฮิลนะครับ กดฮิลธรรมดาเนี่ย มันฮิลทีละสี่สิบเลยนะครับผม เกือบเกือบครึ่งหลอดนะครับ เงื่อนไขในการใช้ปืนนี้นะครับผม คุณไม่สามารถใช้ปืนนี้ในด่านที่แคบๆได้นะครับ ลองนึกดูนะครับ สมมติว่าเพื่อนอยู่เนี้ย ถ้าเราฮิวใกล้ๆเงี้ยครับผม มันจะฮิวยากมากๆนะครับผม ไปลองกันดูแล้วกันนะครับ คือมันสามารถฮิวได้แหละ แต่ผมว่า เล่นสไนฮิวนะครับผม ควรเล่นด่านที่ไกลๆนะครับผม เราจะสามารถเล็งยิงเพื่อนฮิวแบบรุนแรงในระยะไกลได้นะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับ แต่ว่าด่านที่จะสามารถเล่นระยะไกลได้จริงๆเนี่ยก็มีค่อนข้างน้อยนะครับผม เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าปืนนี้นะครับ ต้อง สำหรับคนที่ใจเย็นนิดนึงนะครับผมเล่นสไนฮิวเนี่ยแล้วก็เล็งแม่นๆหน่อยนะครับ ก็จะดึงประสิทธิภาพ ของปืนนี้ออกมาได้อย่างขั้นสูงสุดนั่นเองนะครับผม โอเค ผมก็ลืมพูดเรื่องการยิงปกติไปเลยอ่ะ เอามอนมาเยอะมา ในเรื่องของการยิงปกตินะครับสไนฮิวเนี่ย มันแรงมากๆครับผม แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับผมมันจะ ต้องใช้ความแม่นนิดนึงนะครับสำหรับปืนนี้ โอเค ซึ่งศัตรูหลักๆของปืนนี้นะครับผมผมแนะนำเป็นตัว Lockman เลยครับ เป้าหมายอันดับหนึ่งเลยครับ เวลาเราเจอมันไกลๆนะครับผมพยายามเด็ดหัวมัน มันจะช่วยทีมได้ดีมากๆครับผม เพราะว่า damage ของมันเนี่ย ถ้าเราเล็งยิงหัวหรือว่ายิงถังนะครับ คือนัดเดียวตายแน่นอนนะครับสำหรับพวกตัวเลื่อยแผดพาวอะไรอย่างนี้นะครับ ให้พวกระเบิดยิงไปแล้วกันนะครับ หน้าที่หลักๆของเราก็คือฆ่าฮัสเนี่ยแหละครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอาวุธของหมอทั้งหมดนะครับผมอันนี้เป็นการอัดคลิปแบบ ยาวเหยียดเลยนะครับ ขออภัยด้วยครับที่พูดแบบว่า ติดขัดบ้าง มีอธิบายช้าบ้างในบางปืนนะครับ หรือว่าบางอาวุธอาจจะข้อมูลตกหล่นไปนะครับ เพราะว่า ผมว่าอธิบายทีเดียวรวดแบบ ทุกปืนแบบนี้ในอาชีพเดียวกันก็ดีเหมือนกันนะครับ เราจะได้แบบเห็นภาพรวมของแต่ละปืนนั้นไปเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมสำหรับผู้เล่นที่เล่นอาชีพหมอเป็นหลักนะครับ โอเคครับผมถ้าหากว่าต้องการให้ปรับปรุงเรื่องไหนนะครับผมอธิบายตรงไหนเพิ่มหรือว่า มีเนื้อหาตรงไหนที่อยากเสริมนะครับผมก็ รบกวนพิมพ์บอกในคอมเมนต์นะครับผมเพื่อที่ผมจะได้เอาไว้ปรับปรุงในคลิปต่อไปนะครับซึ่งผมอาจจะทำคลิปแนวนี้นะครับให้กับอาชีพอื่นด้วยนะครับให้ครบทุกอาชีพไปเลยยกเว้น Survival ครับผมเพราะว่า อาชีพพี่แกใช้ปืนได้ทุกอย่างแล้วนะครับ ต่อไปก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะทำของอาชีพอะไรออกมาต่อนะครับผมเพราะว่า ถ้าผมทำคลิปรีวิวปืนโดยละเอียดเหมือนกับ ที่เคยทำมานะครับผมผมว่า มัน จะค่อนข้างช้านะครับกว่าจะเสร็จครบทุกปืนเนี่ยผมว่าผมมานั่งเล่าแบบนี้ทุกๆอาชีพ ทุกๆปืนไปเลยดีกว่านะครับผมเพื่อที่จะได้ อัดแน่นความรู้ไปเลยนะครับซึ่งมันอาจจะทำให้คลิปยาวนะครับผมไงก็อย่างที่บอกนะครับผมถ้าหากว่าต้องการที่จะ แนะนำยังไงก็พิมพ์บอกกันได้นะครับผมผมจะได้เอาไปปรับปรุงนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ เมนหมอทุกคนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับผมนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ